400 เมตรจากตัวฝายมาถึงตรงนี้นะครับ ที่จะทำยังไงให้น้ำเนี่ย มาแรงขึ้นนะครับได้น้ำเยอะขึ้นนะครับ ผมก็เลยคิดค้นวิธี โดยใช้วิธีนี้ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกครั้งนึงครับสำหรับช่อง Seeong นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนเข้ามา ดู การต่อน้ำนะครับ การต่อน้ำของผมที่ ผมใช้ท่อ ต่อน้ำมาจากฝายทดน้ำนะครับเพื่อ ที่จะเอาน้ำเนี่ยมา เลี้ยงข้าวในนาผืนนี้นะครับ แต่ปัญหาที่ผมเจอก็คือพอต่อท่อมาที่นานะครับ ได้น้ำแค่นี้เองครับ ซึ่งถือว่าน้อยนะครับน้อยน้อยมากนะครับเพราะว่า ผมใช้ท่อ3นิ้วเนี่ยตลอดเส้นทางนะครับจาก ตัวฝายมาถึงตรงนาตรงนี้นะครับระยะทาง ที่ผมต่อมานี่ก็ ประมาณ400 เมตรได้นะครับ400 เมตรจากตัวฝายมาถึงตรงนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็เลยแก้ปัญหาหาวิธีแก้ปัญหา ที่จะทำยังไงให้น้ำเนี่ย มาแรงขึ้นนะครับได้น้ำเยอะขึ้นนะครับ ผมก็เลยคิดค้นวิธี โดยใช้วิธีนี้ครับ ผมใช้ วิธีการ ในการที่จะ ใช้หลักการของการลักน้ำนะครับ ก็คือ น้ำที่ต่อมาจาก ตัวฝายนะครับฝังดินมาตรงนี้นะครับมาโผล่ตรงนาตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ใช้การลักน้ำเนี่ยน้ำที่ออกมาจะได้เท่าที่เห็นนะครับเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ มันถือว่าน้อยนะครับและทีนี้ ผมก็ใช้วิธีนี้ครับใช้ท่อ3นิ้วตรงนี้เป็นท่อ3นิ้วนะฮะ ท่อ3นิ้วแล้วก็ใช้ข้องอ ต่อขึ้นไปตรงนี้นะครับประมาณเมตร20เซนนะครับความยาวขึ้นไปตรงนี้นะฮะ แล้วก็เป็น3ทางตรงนั้นนะครับ แล้วก็ใช้ท่อ4นิ้วเนี่ยทด ต่อลงไปตรงโน้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยข้างบนเนี่ยก็คือ เป็นตัว ระบายอากาศนะครับ หลักการของ การลักน้ำเนี่ยก็คือ ต้องไม่มีอากาศเข้าไปในระบบนี้นะครับ เพราะว่าหลักการทำงานก็คือ ตรงโน้นตรงท่อน้ำออกเนี่ยทางท่อน้ำออกเนี่ยมันเป็นท่อ4นิ้วซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าท่อ3นิ้วนะครับ การที่ท่อ4นิ้วเนี่ย เป็นทางน้ำออก มันก็เลยมีแรงดึงของท่อ4นิ้วนะซึ่งมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ น้ำที่ไหลลงไปในท่อ4นิ้วเนี่ยจะเกิดแรงดึงนะครับจะเกิดแรงดึงเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เหมือน ทำหน้าที่เป็นเครื่องสูบน้ำปลายท่อนะครับ ดึงน้ำจาก ที่เดินทางมาจากตัวฝายเนี่ย400 กว่าเมตรเนี่ย เดินทางตามท่อ3นิ้วเนี่ยมาเนี่ย ช่วยดึงน้ำให้แรงขึ้นนะครับ คล้ายๆกับ ลักษณะของหลักการการลักน้ำนะครับ หลักการก็คือต้องใช้ท่อ4นิ้วตรงนี้ต้องมีขนาดใหญ่กว่าท่อตรงนี้นะครับ ถ้ามี5นิ้วหรือ6นิ้วจะยิ่งดีนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมใช้แค่4นิ้วนะฮะ ก็ ต่อแบบนี้แล้วก็ ต้องระบายอากาศ ต้องปิดปากท่อตรงโน้นก่อนนะครับ วิธีการต่อนะฮะ ปิดปากท่อตรงโน้นให้น้ำหยุดไหลตรงโน้นก่อนแล้วก็ ให้น้ำเนี่ยไหลล้นขึ้นไปตรง ท่อระบายอากาศตรงนั้นนะครับ เสร็จแล้วพอล้นปุ๊บให้ปิดวาล์วตรงนั้นครับ ปิดวาล์วปุ๊บ ก็ อากาศก็จะถูกตัดนะครับไม่มีอากาศในระบบน้ำที่จะเป็นท่อ4นิ้ว ก็จะ ดึงน้ำนะครับดึงน้ำออกให้แรงขึ้นนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผลของการ ใช้ ตัวการลักน้ำตรงนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ มาดูกันครับ ครับนี่ก็เป็น น้ำที่ได้จาก ท่อ ที่ไหลมาปกตินะครับยังไม่ได้ เดินระบบของ การลักน้ำนะฮะ ก็ได้แค่นี้นะครับ ก็ดูเปรียบเทียบไว้ก่อนนะครับดูเปรียบเทียบไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะ ปิดน้ำตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อให้น้ำเนี่ยดันกลับขึ้นไปตรงท่อระบายน้ำตรงนั้นก่อนนะครับเพื่อที่จะไล่อากาศออกไปก่อนนะฮะ โอเคผมปิดปากท่อแล้วนะครับพอดีไม่มีวาล์วก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะครับก็คือเอา ผ้ายางนะครับมัดปิดไว้ก่อนนะฮะ น้ำกำลังจะดัน กลับขึ้นไปตรงนี้นะฮะ ให้น้ำเนี่ยให้อากาศในไหล ออกจากตรงนี้ก่อนนะฮะ รออากาศไหลออกให้หมดนะครับจนกระทั่งน้ำเนี่ยมันพุ่งขึ้นมาแล้วค่อยปิดวาล์วนะฮะ ปิดเลย โอเค มาดูกันครับ คือปิดระบบแล้วนะครับปิดระบบแล้ว มาดูกันว่าน้ำจะแรงหรือเปล่านะฮะ นี่ครับ เห็นได้ชัดว่าน้ำแรงกว่าเดิมนะครับ แรงกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะฮะ ถือว่าได้ผลนะครับได้ผล แรงกว่าเดิมชัดเจนเลยนะครับ เพื่อนๆลอง เอาหลักการนี้ไปใช้ดูนะครับ สำหรับการ ใช้แบบ หลักการของการลักน้ำนะฮะ ท่อส่งน้ำบางทีเนี่ย มันแรงดันมันไม่พอนะครับเพราะว่าท่อมันเดินทางไกลนะฮะ ก็ต้องใช้วิธีแบบนี้นะครับในการที่จะ ดึงน้ำเนี่ยให้เร็วขึ้นนะฮะให้ได้มากขึ้นนะครับ โอเค คลิปนี้ พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า จะมีเรื่องราวอะไรที่จะมา แชร์ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็ลองติดตามดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ